ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะ
สาธุพระพรประจำ
หมุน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 ก่อน หมุนหมุนหมุน จับหัวหน่อย ครับเลย เอาละเอาละเอาละ
เอาละวะ
เอาละ
ที่อะไรลงให้เอาระดับน้ำวางไหม
ไม่วางละจะไปวางตรงไหนมันฝังมันเอียง
พอดีเลยอ่ะคุณอ่ะ
แต่เขาจะไปตั้งกัน